จริงๆเหมือนจะเรื้อรังมาปีหนึ่งแล้วครับคือทั้งซีกขวาครับผมสะบักหลังไปตรงแบบก้นกบไปถึงข้อเท้าครับแล้วก็มีช่วงน่าจะช่วงต้นปีอ่ะมันมีเหมือนหมอกระดูกเขาบอกว่ามีอาการหมอนรองเส้นที่แบบ
แล้วก็มันก็เจ็บขาด้วยใช่ไหมมันหลายท้องซีกด้วยใช่ไหม
ก็ นั่งทำงานนี่คือไม่ต้องถึงครึ่งชั่วโมงครับ
ทรมาน รู้ทรมานเนาะงั้นเนาะ
ปวดครับ
แล้วทีนี้พอมาแก้อาการกับพี่หมอเมธาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างบอกผู้ชมทางบ้านหน่อย
มันโล่งเลยครับคือปกติผมจะมีท่าที่ผมไม่สามารถทำได้แน่นอนเช่น พอเป็นซี่ขวาเนี่ยผมจะพับเพียบแบบข้างขวาแบบนี้ครับ ผมตัวผมจะอยู่อย่างนี้ผมไม่สามารถขยับอะไรเงี้ยคือ ปวดตอนนี้คือมันปกติครับ ปกติมากครับ นวดแก้อาการครั้งแรกครับก็อยากจะให้จริงๆต้องลองมาครับคือสุดท้ายผมเล่าให้ฟังก็ไม่เท่ามาลองเอง คือคนไม่เคยลองอาจจะไม่รู้แต่พอมาลองแล้ว มันรู้ณเดี๋ยวนั้นเลย
เยอะ
ครับ
เน้นทนปวดทนเจ็บมานานมากประมาณ6 เดือนนะคะที่จะบำบัดให้หมอนรองกระดูกทับเส้นหลังของเดนเนี่ยนะคะ ว่ามันทำให้เท้าชาค่ะเพราะว่าเลือดเดินและโดยปกติแล้วเดนก็เป็นโรคเบาหวานโดยกรรมพันธุ์นะคะ แล้ว ก็ ไปหาหมอหลายหมอมากตั้งแต่หมอกระดูกก็ให้ยามาเป็นกระตักเลยนะคะเดนก็เฟี้ยงทิ้งหมดเลยค่ะเพราะว่าถ้าขืนทานต่อไปเดนก็ต้องไปฟอกไตก็เลยเลือกวิถีทางที่แบบว่า ไปบำบัดอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะเพื่อนก็แนะนำอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเดนก็ไปมาก็ไม่หายค่ะโดยการฝังเข็มนะคะ พอได้เห็น คลิปของคุณหมอเมธานะคะก็มีความรู้สึกศรัทธาค่ะแล้วก็
เมธา
มีจิตสัมผัสว่าสาธุขอให้ลูกได้หายเถอะก็เลยรีบมารักษาในวันนี้นะคะพอดีว่าได้คิวพิเศษนะคะแล้วเดนก็ประทับใจมากเลยค่ะตอนนี้นะคะมีความสุขมากหายเป็นปลิดทิ้งค่ะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปนั่งทานยานะคะ